พี่หนูมีพระมาปล่อย
อือหืออีนี่หน้าเหมือนคนโดนของเลย หลอกซื้อพระมาสักองค์ดีกว่าเว้ย มีพระอะไรมาปล่อยครับคุณผู้หญิง
คือพี่รู้จักพันทิพย์งามวงวานปะ
อ๋อ รู้จักครับ ผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นเหมือนกันครับ
พอดีเลยพี่ผัวหนูอะมันไปทำงานอยู่ที่นั่นชั้นสามอะพี่รู้จักปะ
ฮะ อีนี่เป็นไรวะ ครับครับคุณผู้หญิงผมรู้จักครับ
ตั้งแต่มันขึ้นไปพันทิพย์นะพี่มันเปลี่ยนไปเลยอะ
ครับครับมีมีอะไรครับคุณผู้หญิง
ช่วงเนี้ยมันทำตัวลับๆล่อๆมากเลยพี่หนูอะสงสัยแม่งพวกเพื่อนๆมันอะพอสี่ห้าทุ่มนะมันโทรตามผัวหนูกันไม่หยุดเลยแล้วหนูไปสืบมาพี่แม่งมันมีเมียน้อยกันหมดเลยอะแล้วประเด็นนะเมียแม่งไม่รู้สักคนหนูก็ไม่อยากจะพูดแต่ที่เนี้ยที่หนูต้องพูดอะเพราะมันชวนผัวหนูไป หนูก็เลยต้องพูดพี่เข้าใจหนูไหม
ฮะ อีนี่มันเมียใครวะ มันรู้จักเมียกูปะวะ ไม่น่าจะใช่นะครับคุณผู้หญิงครับ ผมก็อยู่พันทิพย์บางวันชั้นสามเหมือนกัน ผมก็ไม่เห็นว่าเซียนพระคนไหนจะเจ้าชู้เลยนะครับพี่ เขาก็ทำงานกันทุกวันนะครับ
โอ้แม่งพี่เพื่อนมันปะวะแม่งเพื่อนมันอะชอบปกปิดกันแบบเนี้ยอย่าให้รู้นะว่าเป็นเพื่อนมันอะ อี
เออเออพี่คุณพี่คุณผู้หญิงครับ แล้วแล้วพี่จะปล่อยพระไหมครับอ่ะเรามาเช่าพระกันดีกว่ามา
โอ๊ยไม่ขายแล้วอย่าให้รู้นะว่าเป็นเพื่อนผัวกูอะมึงด้วยระวังไว้